บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามายืนหน้าเตา มันมีรังสีมะเร็งจะกินตายเอา
หนูเวฟไส้กรอกหนูไม่ได้เข้าไปอยู่ในไมโครเวฟสักหน่อย
เขาบอกว่ามันมีรังสีกับแสงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จริงป่ะเหอะแล้วทำไมต้องไปเชื่อเขาด้วยอ่ะ
เขาแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองจะไม่จริงได้ไง แกนี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไอ้ไส้กรอกเนี่ยห้ามเลยดูในข่าวไหมเขาทำจากเนื้อตัวเงินตัวทองอะ
นี่พี่สาวของฉัน ชื่อตอม เป็นเจ้าแม่นักแชร์ ใครส่งข่าวอะไรมาก็แชร์ไปทั่ว แล้วก็หลงเชื่อข่าวพวกนี้ไม่ลืมหูไม่ลืมตาด้วยน่ะสิ
ขาวใสภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่พอกด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันไม่เชื่อหรอก สวยฉันก็สวย
เฮ้ยพี่รู้ยังว่าเนี่ยเป็นข่าวปลอมอ่ะ
ฉันไม่รู้
เห็นไหมหน้าแดงหมดเลย ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว อาการยิ่งหนักขึ้นทุกวัน ถ้าพูดไม่ฟังก็มีวิธีเดียว วิธีเดียวกับพวกที่ทำข่าวปลอมเขาทำกัน เริ่มจากหารูปที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่จะทำมาสักรูป ใส่แคปชั่นเด็ดๆเข้าไป ตามด้วยอ้างอิงงานวิจัยคำพูดของนักวิทยาศาสตร์ หมอ หรือคนดังต่างๆ และตามด้วยส่งต่อกันเยอะๆนะ เพื่อคนที่คุณรัก เท่านี้ก็เรียบร้อย พี่หนูกินไส้กรอกอยู่ด้วยนะ
เออจะทำอะไรก็ทำไป
ไม่คิดจะห้ามหน่อยเหรอ
นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยมาใหม่แล้วไม่อันตรายหรอก
อืม พี่ไม่ใช่อย่างงี้นะ
แกคิดว่าพี่โง่มากเหรอ
หนูไม่ได้ตั้งใจจะหลอกพี่นะ
แกไม่อยากให้พี่โดนหลอกแต่แกมาหลอกพี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่นะ พี่หนูขอโทษ หนูกลัวว่าพี่จะเข้าใจข้อมูลผิดๆและจะเกิดเรื่องอันตราย
ฉันก็บอกทุกคนเหมือนกันอยากให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนานๆถึงพยายามบอกพยายามเตือน
ถ้างั้นก่อนที่จะเชื่อข้อมูลต่างๆงั้นพี่ก็เข้าไปเช็คใน
อ่ะ
เฟซบุ๊ก ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมสิ จะได้รู้ว่ามันน่าเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า
จ้ารู้แล้ว
งั้นชิมไส้กรอกไหมพี่ เยาวชนยุคใหม่ ไม่หลงเชื่อข่าวปลอม
นี้เป็นที่ฮือฮาแล้วก็นำเสนอกันไปน้ำผุด
พี่ซื้อน้ำมาให้น้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะคนต่อแถวเยอะมาก
มาจนชาวบ้านไปตักกินเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาไปไหว้บ้างก็มี
เออล่าสุดนะครับ ไปตรวจสอบแล้ว
ทำไมรสชาติแปลกๆอ่ะไหนพี่
การตรวจสอบเนี่ยนั่นแปลว่าน้ำปนเปื้อนอีโคไลอาจจะทำให้ลำไส้อักเสบเกิดกินเข้าไปอาจจะทำให้ท้องร่วงได้
แปลกจริงด้วยอ่ะ
ขอประกาศว่าอย่าไปตักดื่ม